ตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะฮะน้องคำล่าลำละครจ้า สวัสดีครับ อ่าสบายดีเดี๋ยวให้น้องคำล่าทักทายแฟนๆรายการหน่อยครับ
อ่าก่อนอื่นก็ทักทายสบายดี เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าเด้อพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องชาวแท็กซี่หรือว่าพ่อค้าชาวขายสุผู้สุคนทักทายสบายดีพี่น้องชาวไทยและก็ชาวลาวแฟนคลับแฟนเพลงทั่วโลก
จ้า ครับผมนะฮะมีสบายดีเป็ดน้อยมาแล้วนะครับวันนี้มาแบบโอ้โหเยอะมากเลยคุณวรสารนะครับคุณอัมพันธ์นะครับนะคุณจันวงนะวันนี้
โดย
เอฟ ซี เรามาเยอะมากเลยนะครับเอาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นิดนึงนะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่น้องคำล่าเนี่ยมาพูดคุยกันเพราะว่าพี่เห็น เอฟ ซี น้องเนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆนะครับในไม่ว่าจะเป็นใน TikTok หรือว่าในในเพลงเนี่ยนะครับเขาเข้ามาคอมเมนต์เขาเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยพี่อยากจะให้เล่าถึงประวัตินิดนึงว่าก่อนที่เราจะมาเป็นศิลปินเนี่ยนะครับเราเริ่มร้องเพลงตั้งแต่กี่ขวบ
ก็ก่อนอื่นเนาะอ่าเท่าที่จำความได้ก็ประมาณห้องปสามปสี่
ปสามปสี่
โดย
ครับ
ประมาณห้าหกปีก็เริ่ม
ฮะ ครับห้าหกขวบเริ่มร้องเพลง
โดย โดย
เห็นบอกว่ามีแอบหนีที่บ้านไปร้องเพลงด้วย
โดย
<laughs> เออเราตอนนั้นคือเราเราชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมครับ
โดย
อืม แล้วแล้วชีวิตของเราเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ช่วงเด็กๆเลยครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ช่วงยังน้อยก็คือมักร้องเพลงแต่ว่าหล้าเองมีความรู้แค่ปห้า
ครับ อืมอืม
และก็ทางบ้านก็ฐานะก็ยากจนแต่กี้โดย
ครับ ครับ
แล้วก็เลยดันด้นมาหาเงินอยู่ฝั่งไทยเป็นแม่บ้านพี่เลี้ยงเพิ่น
อืม ครับ อืมคือคือช่วงนั้นใช่ไหมครับ
เพื่อ โดย
มามาเป็นพี่เลี้ยงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเสียงมันไม่ดังอ่านะฮะอ่านะครับคือมาเป็นมาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นแม่บ้านแล้วตอนนั้นเรายังยังร้องเพลงอยู่ไหมยังฝึกร้องเพลงอยู่ไหม
ก็ยังฝึกยังบ่ถิ้มความฝันแต่แต่ว่าโอกาสบ่ทันมีเพราะว่าเราก็ต้องหาเงินส่งทางบ้านเฮ็ดเรือนให้พ่อแม่
ครับ อืม ถามนิดนึงว่าที่ลำบากที่สุดที่เมื่อกี้เล่าให้พี่ฟังว่าช่วงที่ลำบากที่สุดขนาดไหน
ก็เคยกินหมี่หมี่กระป๋องห่อหนึ่งให้มันกุ้มสองมื้อก็เคยอยู่ในจุดนั้น
ครับ อ่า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  ครับ ไอ้หมี่ถ้วยเนี่ยนะกินสองมื้อ
โดย
โอ้โหนะฮะช่วงนั้นคือกว่าจะผ่านช่วงนั้นมาเนี่ยมันมันนานไหมความลำบากของเราในช่วงนั้น
ก็ต้องอดทน
ครับ
แต่ก็บอกผู้ใดบ่ได้เราก็ต้องสู้
อืม ครับ
โดย
ครับ แล้วผมบอกเลยนะว่า เอฟ ซี ของน้องเป็ดน้อยเนี่ยแบบมาแบบมาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยนะจนแบบ ผมรู้สึกว่าผมแบบพออ่านข้อความแล้วรู้สึกเฮ้ยคนคนนึงแบบทำยังไงถึงแบบมีมีคนรักขนาดเนี้ยนะครับช่วยช่วยช่วยบอกหน่อยได้ว่าว่าอะไรคือเสน่ห์ของเรา
โดย อันนี้ก่อนอื่นล่ะก็บ่รู้คือกันเนาะแต่ว่าก็ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงทั่วโลกที่ให้โอกาสให้ความรักเมตตาให้คนคนหนึ่งหรือว่าอ่า
ครับ
ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นหลายหลายเลยแหละ
ครับ ครับคือคือตอนนั้นลำบากมากเลยแล้วจนตัดภาพมาตอนนี้คือดีขึ้นเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
โดย โดยคิดว่าในชีวิตนี้บ่เคยบ่เคยมีโอกาสแบบนี้บ่เคยได้รับแบบนี้
ครับ ครับ อืมคือผมผมยินดีกับน้องจริงเพราะว่าล่าสุดเพิ่งไปรับรางวัลมานะครับเราต้องโชว์หน่อยครับไปรับรางวัลอะไรมาครับคำล่าครับ หยิบหยิบมาโชว์หน่อยครับหยิบมาโชว์หน่อย
อ่า ขอบ